อืม ขอรบกวนเวลาพนักงานฟาร์มเฮาส์ทุกท่านสักครู่ วันนี้ช่วงบ่ายจะมีพนักงานสาวเข้ามาใหม่
จะสวยสักแค่ไหนเชียว รอมาตั้งหลายปีแล้วเนี่ย มาอยู่นี่ก็ไม่บอก อะไรอะไรอะไรหนีบอหนีบอ
นิ้วนะ
หนีบอ
ขาดเลย
แต่เราชอบชนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชน ชน ชน
พี่โชนคิดอะไรกันนะปะเนี่ย ดูตัวเองบ้างนะพี่โชนให้ให้โชนเลือกแล้วกันโชนจะเลือกใคร
โชนขอไม่เลือกเลยได้ไหม โชนขอเป็น เที่ยงนี้จะกินอะไรเนี่ยไมค์
อยากกินสุกี้อ่ะ อยากกินสุกี้น้ำกับแห้งด้วยอ่ะ
แต่ไม่มีนะแถวโรงงานเรามีที่ไหนหรอ
ร้านเจ๊ไก่อ่ะ ที่เราเคยกินอ่ะชน
เจ๊ไก่เขาเจ๊งไปแล้วไมค์
อืม ขอรบกวนเวลาพนักงานฟาร์มเฮาส์ทุกท่านสักครู่ วันนี้ช่วงบ่ายจะมีพนักงานสาวเข้ามาใหม่ เธอหน้าตาดีมาก เป็นลูกครึ่ง สูงชรูด พ่อแม่เธอร่ำรวยมหาศาล เป็นได้ทั้งนางงาม นางแบบ นักแสดง พิธีกรชื่อดัง ขอรบกวนพนักงานชายทุกท่าน อย่าหลงเสน่ห์เธอนะ ถ้าใครอยากจีบเธอ เวลาเธอเดินผ่าน ลองเอาขนมปังให้เธอนะ เธอชอบทานหรือเปล่า
จะสวยสักแค่ไหนเชียว
พอเจอเดี๋ยวก็ชอบเขาอีก
เฮ้ยไม่หรอกเรา ไม่อยากมีแฟนเราเป็นโสด
ชนตอนนี้ไม่มีแดด
ยังไม่
พนักงานใหม่ครับฝากด้วยนะครับ
อ๋อครับ
น้องน้ำนะครับฝากน้องน้ำด้วยนะครับ
ชื่อมันนะคะ ชื่อมัน
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อมัน
ชื่อน้ำเหรอครับ รอมาตั้งหลายปีแล้วเนี่ย มาอยู่นี่ก็ไม่บอก
ยังไงเดี๋ยวฝากน้องโซนดูแลน้ำด้วยนะครับ พาเดินดูโรงงานหน่อยนะครับ
ได้เลยครับ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวผมพาเดินดูโรงงานนะ
ได้ค่ะ
ชน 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 ชน
เขาใช้แป้งคุณภาพสูตรของฟาร์มเฮาส์เองเลยนะ
โหดีอ่ะ
นี่ลายผลิตใหม่ยาว สามสิบห้า เมตรเลย
โอ้โหยาวมาก
ระบบลมร้อนประหยัดพลังงานดีต่อโลกด้วยนะ เขาใช้ robot ตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทาง ไม่ต้องใช้คนเลย คุณภาพที่ได้จะสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น หกพัน ชิ้นต่อชั่วโมง
โหเป็นพันเลยเหรอพี่
นะเราได้มาแล้ว แต่นี่เขามีวิธีพิสูจน์นะ ถ้าเราเป็นคนซื้อคนแรกเนี่ย เขาก็จะมีซีลไว้เนี่ย ก็คือเราเป็นคนแรก ใครซื้อคนแรกก็จะได้แกะคนแรกนี่ หอมกรุ่นจากเตาเลย
หอมมาก
โอ้โห
โอ้โห
ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฉีกยังไงก็ไม่กรอบ
เออทำไมฉีกอะไม่ตรงอ่ะ
เพราะว่าเขานุ่มมาก เนื้อขนมปังฟาร์มเฮาส์เนี่ยเขาก็จะมีความละเอียดเท่ากันหมดเลย
อ๋อ
นะ เชื่อปะเนี่ย
เชื่อ
ไป เดี๋ยวพาไปดูต่อ ที่สำคัญหอมนุ่มฟูเด้ง นี่คือ character ของขนมปังที่ดี
ฟินอ่ะอยากกินแล้วว่ากินดีกว่างั้ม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 
น้ำอย่าเพิ่งกิน ตอนนี้ต้นทุนเราลดราคาเราก็ลดไปด้วยไปน้ำ เดี๋ยวได้เวลาเอาของไปส่งละไป
ได้สิไปกันเลยทำไมดูอ่อนแอจังหลบมานี่เดี๋ยวทำให้ดูเนี่ยแค่เนี้ย
ทำไมง่ายจังอ่ะ
เยอะอ่ะโอ้โหเก่งมาก
ดีนะเนี่ยมีน้ำมาช่วยอ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูการส่งสินค้ากัน น้องน้ำถึงแล้วจ้ะ
ทราบแล้วค่ะพี่โชน
ไป
เราเราไปเลยเหรอ
ไปเลยที่
ยังไม่พร้อมเลย
น้ำไม่พร้อมหรอ เป็นไรจ๊ะ
มันเหงาหัวใจอ่ะ
หนาวเหรอน้ำ
เข้าข้างในก็ได้เผื่อจะร้อน
ไปน้ำไป
ไปไหม
น้ำแต่งตัวเซ็กซี่เหมือนกันนะ
ก็น้ำเป็นพนักงานใหม่ไงมันก็ต้องแบบดึงดูดอ่ะ
สวัสดีครับ ฟาร์มเฮาส์มาแล้วครับ ขออนุญาตตรวจนับสินค้าบนชั้นวางนะครับ
อันนี้เรามาหาอะไรกันเหรอคะ
เรามาตรวจดูสินค้าไงน้ำว่าหมดอายุหรือยัง
ค่ะ อ๋อแล้วที่มันหมดอายุเราเอาไปทิ้งเหรอ
เราไปกินเอง
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยดีใจอ่ะ
ไม่ใช่น้ำเราคัดออกจาก
เอา
เดี๋ยวเราเปลี่ยนเนี่ยเอ้ยอันนี้ยังได้อยู่ รบกวนตรวจเช็คสินค้าคืนด้วยครับ
ใครอ่ะ
พนักงานไงน้ำ
อ๋อโอเคค่ะโอ้ยหนูมือใหม่อ่ะ พี่โชนอันนี้มันคืออะไรเหรอคะไอ้สีสีเนี่ย
คลิปเนี่ยเขาบอกวันวางขายไงครับน้องน้ำ
อ๋อ
นี่วันวางขายวันนี้วันจันทร์ก็สีเหลือง
สีเหลือง
อันนี้สีชมพูวันอะไร
วันอังคาร
เฮ้ยเก่งมากน้ำ
ใช่
แล้วสีนี้
ไอ้อันนี้รู้เลย
สีอะไร
สีมะคา
สีม่วง
อ่าโอเคสีม่วงคือวัน
วันเสาร์
เสาร์อันนี้เรียบร้อยไหมพี่โชน
นี่ เรียบร้อยแล้วอันนี้เรา เรียบร้อยแล้วครับสดใหม่หมดเลยครับแต่ถ้าอยากดูวันผลิตนี่อยู่นี่
อ่าดูยังไงอ่ะ
นี่นี่นี่น้องน้ำนี่ น้ำไม่ต้องห่วงฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน
โอ้โห เราไม่ได้ซื้อเนี่ยเป็นพนักงาน
เอาเอาใช่
เราเป็นพนักงาน
ให้ดูให้ดูเฉยๆให้ดูว่า
อ๋อโอเคโอเค เรามาส่งของ
หอมกรุ่นจากเตาทุกวันนะเออ
คือน่าทานไปหมดเลยอ่ะ
ใช่
พี่โชนซื้อให้หน่อยดี
ฮะ
ซื้อให้หน่อยได้ไหม
ได้น้องน้ำจะเอาอะไรล่ะ
อยากกินตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์มันสะสมลาบูบูอ่ะ เอาตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เลย
แต่ต้องมาทุกวัน
เอาเพราะมันไม่มีค้างสต็อก
เพราะว่า ฟาร์มเฮาส์เขาเปลี่ยนตลอดทุกวันอยู่แล้วใช่
โอ้โห
ไม่มีค้างเลย
โอเคถ้าคนชอบกินลาไม่มีแล้ว
ฮะ
คนชอบกินลา
ชอบกินลา
จ้ะ
ไม่มีไม่มี
ไม่ โอ้ยหน่อย
ไม่มี
โอ้ย
ลาห้ามกินนะนะไม่เอานะ
กินไม่ได้เหรอเนี่ย
อันตรายนะเป็นห่วงนะ
โอเค
กินไม่ได้นะลาน่ะ
โอเค
ถึงแล้วอีกที่หนึ่งน้ำ
ที่นี่ก็ด้วยเหรอ
ใช่
โอเคไปกันเถอะพี่ โอ้พี่โชนหิวแล้วอ่ะ
ของฮอตฮิตตอนนี้เลยของฟาร์มเฮาส์บราวนี่อัลมอนด์
โอ้ย
อันนี้คือเขามีความแบบเนื้อหนึบถ้าน้ำอยากกินนะ
ช็อกเข้มข้น
สั่งร้อยเดียวเนี่ยเขาก็ส่งแล้วเฮา
โอ้ยพี่โชนซื้อให้หน่อยสิบสี่บาทน้ำเพิ่งเป็นพนักงานไม่มีเงิน
ใช่ น้ำเอากี่อัน
หกอัน
หมดแผงแล้วนะน้ำ
หมดหมด เอาหมดแผงเลย
ได้จ้ะ
โอ
ถ้าน้ำจะเอาอ่ะพี่ก็พี่ก็เลี้ยงน้ำหมดแหละ
้ โอ้ยดีใจพี่โชนคิดอะไรกันนะปะเนี่ย
นะ เอาคิดสิไม่คิดจะซื้อเยอะอย่างนี้หรอก
ดูตัวเองบ้างนะพี่โชนเป็นพนักงานหน้าตาธรรมดา จะมาจีบอะไรพนักงานใหม่เจนซีอย่างหนู เหนื่อยหน่อยละกันตามจีบอะ
ได้นะ
เร็วๆรีบไปคิดเงินเถอะ
เออครับเอาบราวนี่ฟาร์มเฮาส์ครับหกอันครับ
วันหนึ่งเราต้องส่งอะไรบ้างเนี่ย
เราก็ต้องส่งทุกที่แหละน้ำ เดี๋ยวโป๊เดี๋ยวโป๊เอ้ยโอ้โห
มา
น้ำโป๊ขึ้นมาไม่ได้เลยน้ำ
อ้า อ้าอ้าอ้า
อะไรอะไรอะไรหนีบอหนีบอ
นิ้วน้ำ
หนีบอ
ขาดเลย
เฮ้ย เนี่ยโอ
รอเล่น้ เล่นตัว
ย
คุณขึ้นมาเถอะคุณโชน
ไป
ไม่แล้วเราต้องไปส่งที่ไหนกันบ้างหรอปกติแล้วอะ
ส่งทุกที่อะเช้ายันเย็นอะ
โอ้โหน้ำเดี๋ยวไปส่งน้ำที่โรงงานหน่อยนะ
หืม
น้ำจะลาออก
น้ำเพิ่งมางานน้ำเพิ่งดูงานน้ำไม่ออกแล้วหรอ
น้ำ น้ำเหนื่อย น้ำสู้งานไม่ไหวอ่ะ
น้ำต้องสู้งานหน่อยนะ น้ำ เป็นไงบ้างน้ำเหนื่อยไหม
โชนก็ดูสภาพเราสิ โชนจะถามเราอีก โชน
เอาน้ำไหมน้ำ
เรามีเรื่องจะบอกเธอ
น้ำไม่ต้องพูดเรารู้ว่าน้ำจะพูดว่าอะไรน้ำรอพี่โชนมาตั้งสามปีแล้วทำทุกอย่างเปลี่ยนแปลงทุกอย่างก็เพื่อพี่น้ำไปเป็นดรัมเมเยอร์ไปคัดเลือกนางรำไปเล่นละครเวทีก็เพื่อพี่แต่สิ่งที่น้ำอยากจะทำแล้วน่าจะทำมาตั้งนานแล้วก็คือบอกพี่โชนว่าน้ำชอบพี่โชน
อะไรพูดอะไร
อ้าว
โชนพูดอะไร
น้ำไม่ได้จะพูดอย่างนี้หรอ
ไม่ได้ชื่อน้ำ
อ้าวไม่ได้ชื่อน้ำไม่ชื่ออะไรอ่ะ
ม้าม
ม้าม
พี่เราชื่อลิ้นปี่
มันนะคะ ชื่อแปล ชื่ออะไรนะครับชื่อมัง
เห็นเรียกน้ำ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 
เอานึกว่าน้ำ
น้ำไหนนะชื่อม้าม
โอ้แล้วก็หลงเชื่อว่าเป็นน้ำนี่ชื่อม้ามเหรอ
เออชื่อม้ามแล้วเมื่อกี้อะไรเป็นนางใครเป็นนางรำอะไร
โอ้ยเสียเวลามากเลยอะม้าม
แต่ใจไหมอยากให้เป็นนางรำ
เออ
เราเป็นได้ เรารำได้มา
ดรัมเมเยอร์ได้ไหม
ควงสักกระบองเลย
โอ้โหเล่นละครเวทีอะ
ถ้าคนบอกอะไร
พอแล้วน้ำ
โอเค ม้ามบอกว่าชื่อม้ามเออเอออะไรโอ้ยแล้วน้ำไหนรอน้ำไหน
ม้ามพอแล้วม้าม ก็น้ำพี่โชนไง
ม้ามพี่โชนหรือเปล่า
ไม่เอาสิโชนอยากรอน้ำจริงๆอยากเจอน้ำ
โอ้ย ไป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 หาแถวหน้าโรงงานไป แถวหน้าโรงงานฟาร์มเฮาส์ไปเผื่อจะเจอไป ไปละ
น้ำ
เออ
เอา น้ำ
เราชื่อมายด์แต่เราชอบชนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรกันวะฉันเพิ่งไล่เขาไปเองเองจะมาแย่งเหรอคือถ้าฉันไม่ได้ใครก็ไม่ได้ทั้งนั้น งั้นให้ชนเลือกแล้วกันชนจะเลือกใคร
โชนขอไม่เลือกเลยได้ไหม โชนขอเป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์ดีกว่าเพราะเขาสดใหม่หอมกรุ่นจากเตาทุกวันเลย ฟาร์มเฮาส์สดใหม่ทุกเช้า ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตา ใจเราฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์
เฮ้ย
ไปดีกว่า
<gasps> ไม
ฟาร์ม่เฮาส์ฟาร์มเฮาส์
ฉันต้องกลายเป็นไม้ลูกฉันไม่มีพ่อ
หนูรักแม่นะ
อย่าบอกนะ
ว่า
หนูชื่อลิ้นปี
แม่หมาม หนูตามหาแม่มานานตลอดแปดปีอ่ะ
คุณครูสั่งให้เขียนเรียงความเรื่องแม่ฉัน
<laughs>